สวัสดีครับ อยู่กับแป๊ปซี่อีสานต่างถิ่นครับ มื้อนี้แป๊ปซี่อีสานต่างถิ่นพามาเบิ่งอาการที่หน้าฝนพ้อกันหลายครับ วิธีสังเกตง่ายๆ เลยครับ ว่าอาการแบบนี้เป็นแบบใด มีอาการ เบิ่งครับ หลอดแทงซ้ากว่าปกติ ใบบ่กาง จับเบิ่งลำต้นคออาจสินิ่มๆ หรือใบนิ่มๆ ครับ แป๊ปซี่อีสานต่างถิ่นก็บาดเจ็บหลายครับ สำหรับฝนช่วงนี้ เบิ่งหน่อนี่ครับ ลายแบบนี้สุดยอดเลยครับ แต่ว่าเฮาก็ซอยชีวิตไว้ ก็ต้นนี้ก็บ่น่าสิรอดแล้วล่ะครับ แต่ว่าเฮาก็หวังว่ามันสิมีหน่อแทงนี่ครับ มีหน่อแทงครับ ติดตามไปนำกันครับ เดี๋ยวแป๊ปซี่อีสานต่างถิ่นสิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆ ครับ ไป สิพามาเบิ่งสาเหตุบัดนี้ครับ ว่ามันเกิดจากหยังครับ อย่าชะล่าใจเด้อครับ เช็คกล้วยเจ้าของเด้อครับ ผู้ใดมี นี่ครับ สาเหตุครับ เกิดจากเชื้อรา เชื้อราตัวนี้มันสิพยายามเข้าไปกินแป้งในหัวกล้วยครับ ในเหง้ากล้วยนั่นแหละครับ มันสิเจาะเข้าไปเรื่อยๆ วิธีเจาะของมันครับ เชื้อราจะติดไปตามรากครับ จะติดไปตามรากครับ แล้วรากมันก็จะนำไปสู่หัวแป้งข้างในครับ วิธีแก้ไขครับ คว้านเชื้อราที่เป็นสีดำนี่ออกให้หมดเลยครับ เดี๋ยวแป๊ปซี่อีสานต่างถิ่นสิอัปเดตให้เบิ่งนะครับ ว่ามันสิเป็นลักษณะจั่งใดเนาะครับเนาะ บัดเฮ็ดแล้วเนาะ มันสิเป็นลักษณะแบบใดนี่ครับ นี่ครับ คือรื้อแบบนี้โอกาสรอดก็เกือบๆ 100% ครับ แต่ว่าถ้าบ่เฮ็ดหยัง โอกาสตาย 100% ครับ ประมาณนั้นครับ ผมพามาเบิ่งครับ ถ้าผู้ใดติดตามคงสิจำได้ครับ ที่แป๊ปซี่อีสานต่างถิ่นเกาหัวไหมทองประกายดาวครับ นี่ครับ ที่เกาจนหัวโล้นเลยนะครับ ที่ว่าบวชนั่นแหละครับ นี่ครับ รอดครับ แทงหลอดแล้วเด้ครับ เห็นป่ะครับ แทงหลอดแล้ว รากกะ โอ้ คักแล้วครับ ราก หน่ออันนี้บ่ทันได้ออกหลายปานใด เดี๋ยวพามาเบิ่งอีกต้นหนึ่งครับ ต้นหนึ่งรากทะลุเลยครับ
ในผลมันอยู่ของในผล
เบิ่งครับ เบิ่งต้นนี้ครับ เอ้ย อู้ เห็นบ่ครับ ว้า เขาพร้อมแล้วเด้ครับ เขาพร้อมที่สินั่นแล้วครับ ถ้าเฮ็ดแบบนี้ครับ โอกาสรอด 100% เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งอีกต้นหนึ่งครับ สองต้น อีกต้นหนึ่ง ต้นนี้คือกันครับ ต้นนี้กะเกาหัวโล้น 100% ครับ ก็คือรอดครับ รอด สรุปง่ายๆ ครับ ถ้าทำโอกาสรอดเกือบ 100% แต่ถ้าไม่ทำโอกาสตาย <laughs> น่าจะ 100% ครับ นี่ครับ อีกต้นครับ นี่ครับ รากเขาทะลุหมดแล้วครับ นี่ครับ รากทะลุครับ ทะลุทะลวง นี่ครับ รากทะลุทะลวงครับ เดี๋ยวแป๊ปซี่อีสานต่างถิ่นสิพาไปติดตามครับ เป็นช็อตๆนะครับ ที่แก้ไข นี่ครับ พามาเบิ่งใหม่ครับ เฮาสิทำการแก้ไขตัวนี้ครับ เดี๋ยวแป๊ปซี่อีสานต่างถิ่นสิพาติดตามเบิ่งครับ นี่ครับ ครับผม ตอนนี้เฮาก็มาถึงขั้นตอนหนึ่งนะครับ วิธีครับ ตอนนี้ครับ ขอเบิ่งนะครับ ฮูนี่ครับ เฮาหาสาเหตุบ่ได้ ปกตินะครับ เชื้อรามันสิมาตามรากเข้าไปทางในนี่ ถ้าเฮาหาฮูที่ทะลุเข้าไปแบบนี้บ่ได้ ให้สันนิษฐานไว้ก่อนครับ ว่ามันขึ้นมาจากยอดมันเลยครับ มาจากข้างบน นี่ครับ เบิ่งครับ เห็นบ่ครับ ฮูดำๆนี่ นี่ครับ มันมาจากข้างเทิงครับ มันมาจากด้านบนครับ มันมาจากด้านบน แล้วลงมาด้านล่างครับ ทฤษฎีนี้ก็อาจจะไม่ 100% นะครับ แต่แป๊ปซี่อีสานต่างถิ่นก็ถ้าพูดผิดประการไหนก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ ในโอกาสนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าผิดพลาดอะไรนะครับ สำหรับผู้รู้หรืออะไรก็ตามนะครับ แป๊ปซี่อีสานต่างถิ่นก็พูดไปตามความรู้ของตัวเองที่ทำครับ ประมาณนี้แหละครับ ใช้คำว่าสันนิษฐานดีกว่านะครับ อย่าว่ารู้เลย นี่ครับ สันนิษฐานครับ โอเคครับ ติดตามไปด้วยกันครับ ว่าจะแก้ไขตัวนี้แล้ว สรุปผลจะเป็นยังไงครับ โอเคครับ นี่นะครับ คือ
รอหน่ออย่างเดียว
หมอบอกว่าต้นตาย 100% ครับ เราจะรอหน่อ หน่ออย่างเดียวครับ เราติดตามไปด้วยกันนะครับว่า ผมแป๊ปซี่อีสานต่างถิ่นจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆครับ ว่าเขาจะขึ้นหน่อ เขาจะรอดไม่รอด แต่ถ้าเราทำแบบนี้โอกาสรอดของเขาก็ 70-80% ครับ แต่ถ้าไม่ทำอะไรเลย ไม่ได้ทายาทแน่นอนครับ คือตายแน่นอน โอเค ติดตามไปด้วยกันครับผม นี่ครับ หลังจากที่เฮาแช่น้ำยากันเชื้อราแล้วครับ นี่ครับ เฮาก็ป้ายปูนครับ ปล่อยไว้ให้มันแห้งครับ ก็มาลุ้นกันเด้อครับ ว่าสิรอดหรือบ่รอดเนาะครับ แต่ที่แน่โอกาสต้นมันรอดก็น่าสิน้อยเต็มที่ครับ น้อยเต็มที่ เพราะว่ากินเป็นฮูโบเลยครับ เฮาก็สิลุ้นหน่อใหม่ครับที่ขึ้นมาครับ ลุ้นหน่อใหม่ของเขาเนาะครับ ที่ขึ้นมาเนาะ เอา ฝากติดตามแหน่เด้อครับพี่น้องครับ นี่แหละครับ ผลงานครับ มาลองกองแกงเนี่ย โอ้ย น้องเอ้ย นี่เบิ่งดูนี่ ลายนี่ ใส่คำว่ามหาเทพก็ได้เด้พี่น้องเอ้ย เบิ่งเนี่ย โอ้ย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  บอกมาแล้วเจ็บปวดหัวใจพี่น้องเอ้ย เอาเอา ฝากติดตามในเด้อครับผม เดี๋ยวสิไปเบิ่งบัดลงกระถางครับผม นี่ครับ หลังจากที่ปูนแห้งเราก็มาใส่แบบนี้นะครับ อ่ะ ฝากติดตามไปด้วยครับ กับแป๊ปซี่อีสานต่างถิ่นครับ ลุ้นไปด้วยกันครับ ฝากติดตามด้วยครับ จะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆ เด้อครับเด้อ สำหรับวันนี้ขออนุญาตทำงานต่อก่อนครับ สวัสดีครับผม